เรื่องย่อละครนาคี และตำนานพญานาค นาคีเป็นเรื่องราวของคำแก้ว สาวสวยแห่งบ้านดอนไม้ป่า ผู้มีชาติกำเนิดที่ลึกลับมิมีใครล่วงรู้ แม้แต่ตัวเธอเองว่าเธอมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ ทศพล นักศึกษาโบราณคดีที่บังเอิญไปขุดพบรูปสลักของนาคี และเขาต้องมนต์เสน่ห์ของเจ้าแม่นาคีจนมิอาจถอนตัวได้ เขายอมสละสิ้นทุกอย่างเพื่อรัก และให้ได้อยู่เคียงข้างกับเธอ แต่ความรักของเขาและเธอนั้นมีอุปสรรคใหญ่หลวงนัก หมออ่วม กำนันแย้ม บุญส่ง นายก่อ เมืองอิน และอีกหลายคนที่ได้เจออิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่นาคี ได้พยายามอย่างยิ่งที่จะกำจัดนาคี รวมถึงลำเจียก สาวสวยสุดเซ็กซี่ที่หวังปองในตัวทศพล การต่อสู้กับอำนาจลึกลับและชิงรักหักเหลี่ยม ดำเนินไปในวิธีของมนุษย์ และด้วยมนต์คาถา โดยทั้งหมดไม่อาจล่วงรู้ว่า นี่คือพลังแห่งความอาฆาตพยาบาทจากอดีตชาติ และผลแห่งกรรมของแต่ละคนจะเป็นเช่นไร พญานาคจะยังคงเป็นปริศนาต่อไปอีกหรือไม่ ติดตามได้จากละครเรื่องนาคี ที่ออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะ นาคหรือพญานาค สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และนาคยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำ บางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มาก ดูท่าว่าจะเก่ากว่าพุทธศาสนาอีกด้วย สืบค้นได้ว่า นาคมีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้เป็นป่าเขาจึงทำให้มีงูอยู่ชุกชุม และด้วยเหตุที่งูนั้นมีลักษณะทางกายภาพคือ มีพิษร้ายแรง งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองูเป็นสัตว์เทวะชนิดหนึ่ง ในเทพนิยายและตำนานพื้นบ้าน บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ มีความเชื่อเรื่องพญานาคแพร่หลายในภูมิภาคต่างๆทั่วทวีปเอเชีย โดยมีชื่อเรียกต่างกันไป ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคน่าจะอยู่ที่อินเดีย ด้วยมีนิยายหลายเรื่องเล่าถึงพญานาค โดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะ ซึ่งถือเป็นปรปักษ์ของพญาครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติก็เล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคมักจะเชื่อกันว่า พญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาลและเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษาโดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันออกไป แต่พื้นฐานของพญานาคนั้นคือมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่มีหงอนสีทองและมีตาสีแดงเกร็ดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียวบ้างก็มีสีดำบ้างก็มีเจ็ดสีและที่สำคัญคือนาคในตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียวแต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3เศียร5เศียร7เศียรและ9เศียรนาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษฐนาคราชหรืออนันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปรมนาถนาคเกษียรสมุทรอนันตราคนาถนั้นเล่าว่ามีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุดมีพันศีรษะพญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบกเกิดจากครรภ์และจากไข่มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงามเรียกว่านาคีความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติของพญานาคในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตกถือว่าพญานาคเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้ายตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่พญานาคมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีพลังอำนาจส่วนชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำเช่นอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ที่เชื่อกันว่านาคเป็นเทพแห่งน้ำเช่นปีนี้นาคให้น้ำหนึ่งตัวแปลว่าน้ำจะมากจะท่วมที่ทำการเกษตรไร่นาถ้าปีไหนนาคให้น้ำ7ตัวน้ำจะน้อยตัวเลขนาคให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์เนื่องจากถ้านาคให้น้ำ7ตัวน้ำจะน้อยเพราะนาคกลืนกินไว้พญานาคสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนาและบันไดสายรุ้งสู่จักรวาลเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีลบำเพ็ญภาวนาศรัทธาในพุทธศาสนาไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราจะพบเห็นพญานาคเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆหรือบันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนาภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธมีอีกมากมายพญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถแปลงกายได้พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตใกล้กับคนสามารถแปลงกายเป็นคนได้เช่นคราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้าในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงนาคที่ชื่อทลชะที่แปลว่าเกิดบนบกจะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบกและนาคชื่อชลสะแปลว่าเกิดจากน้ำจะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น พญานาคถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้แต่ในสภาวะ5อย่างนี้จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิมเช่นขณะเกิดขณะลอกคราบขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาคขณะนอนหลับโดยไม่ได้สติและที่สำคัญคือตอนตายพญานาคก็จะกลับกลายเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม พญานาคมีพิษร้ายสามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง64ชนิดซึ่งตามตำนานกล่าวว่า สัตว์จำพวกงูแมงป่องตะขาบคางคกมดและอีกมากมายมีพิษได้ซึ่งก็ด้วยเหตุที่นาคคายพิษทิ้งไว้และพวกงูไปเลียพวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมากพวกที่มาถึงที่หลังเช่นแมลงป่องกับมดได้พิษน้อยแค่เอาหางเอาก้นไปป้ายเศษพิษสัตว์จำพวกนี้จึงมีพิษน้อยและพญานาคต้องคายพิษทุก15วัน พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาลคนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่าที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดิน1โยชน์หรือ16กิโลเมตรมีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึง7ชั้นเรียงซ้อนๆกันชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ก็ได้เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนกับงูมีทั้งพันเศียรเดียว3เศียร5เศียรและ7เศียร พญานาคสามารถขึ้นลงได้ตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนไปถึงสวรรค์ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ที่จะแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามใจนึกหรือตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆจะเห็นว่าพญานาคหรืองูใหญ่มีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วนในภพหนึ่งต่างหากจะมีเป็นบางครั้งที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้พญานาคเป็นทั้งเอกลักษณ์ของความดีและความไม่ดีความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตน้ำและธรรมชาติจะได้ยินเสมอว่าปีนี้นาคให้น้ำเท่าไหร่กี่ตัวฝนฟ้าดีหรือไม่ดี นาคให้น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวงพญานาคที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ใต้น้ำตามคติฮินดูพญาอนันตนาคราชท่านบรรทมของพระนารายณ์ที่นับถือเป็นเทพเจ้า พญานาคเปรียบได้กับท้องน้ำทั้งหลายในจักรวาล นาคมีอิทธิฤทธิ์บันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ ตลอดจนสามารถแปลงกายเป็นเมฆฝนได้พญานาคเป็นที่มาของแม่น้ำต่างๆอันหมายถึงผู้รักษาพลังแห่งชีวิตทั้งหลายตามความเชื่อของชาวพุทธเทวดาแห่งน้ำคือวรุณและสาครที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราชนอกจากที่เกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกแล้วนาคยังเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วย คนโบราณเชื่อว่าสายรุ้งกับนาคคือสิ่งเดียวกันที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ ข้างหนึ่งของรุ้งจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบน เมื่อถึงจุดที่สูงที่สุดจะปล่อยน้ำลงมาเป็นฝนที่มีลำตัวของนาคเป็นท่อส่ง ในตำนานสิงหนวัตกล่าวว่า เมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัตอพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้าน เป็นเมืองนาคพันธ์สิงหนวัต ต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราช ที่เห็นได้ชัดก็คือ ปราสาทพนมรุ้ง จะมีคูเมืองที่เป็นสระน้ำสี่ด้าน รอบปราสาทจะมีพญานาคอยู่ด้วย ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณ นาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำ เช่น การสร้างศาสนสถาน ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถ นาคที่ราวบันได การสร้างต้องสร้างกลางน้ำ เพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยอยู่เหนือน้ำ แต่ก็ไม่ต้องสร้างจริงๆ เพียงแต่มีสัญลักษณ์พญานาคไว้ เช่นที่ปราสาทพนมรุ้งเป็นต้น และนอกจากนี้ ความเกี่ยวพันของชีวิตมนุษย์กับนาค ก็จะมีอยู่ในราศีเกิดเช่น คนเกิดนักษัตริย์ปีมะโรง ที่มีความหมายถึงความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจ ก็มีพญานาคเป็นสัญลักษณ์ เรามักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับนาคได้เสมอเช่น ในงานจิตรกรรม ประติมากรรม และหัตถกรรม นาคยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังคาอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนสถาน ตามคตินิยมที่ว่า นาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่น นาคสะดุ้ง ที่ทอดลำตัวยาวตามบันได นาคลำยอง ที่ทำเป็นบ้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง และนาคทัน พญานาคกับตำนานในพระพุทธศาสนา ตามตำนาน พญานาคมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ดังเช่น หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆ เพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้อาทุปปานิโครส ไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน คราวเดียวกันนั้นมีฝนตกพรำๆ ประกอบด้วยลมหนาวตลอด7 วันนั้น ได้มีพญานาคชื่อมุจลิน เข้ามาวงเป็นขด7 รอบ พร้อมกับแผ่พังพันปรกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหยุดตกแล้ว พญานาคก็จะคลายขนดออก แปลงเพศเป็นมานพมายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ความเชื่อดังกล่าวทำให้ชาวพุทธสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก แต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาค ซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างาม และทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา แม้ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์โดยบันไดแก้วมณีสีรุ้งที่เทวดาเนรมิตขึ้นและมีพญานาคจำนวน2ตนเอาหลังหนุนบันไดไว้หรือแม้แต่ตุงของชาวล้านนาและพม่าก็เชื่อกันว่าจะคลี่คลายจากพญานาคและหมายถึงบันไดสู่สวรรค์ความเชื่อของชาวฮินดูก็ถือว่านาคเป็นสะพานเชื่อมภาวะปกติกับที่สถิตของเทพทางเดินสู่วิษณุโลกเช่นปราสาทนครวัดจึงทำเป็นพญานาคราชที่ทอดยาวรับมนุษย์ตัวเล็กๆสู่โลกแห่งความศักดิ์สิทธิ์หรือบั้งไฟของชาวอีสานที่ทำกันในงานประเพณีเดือน6ก็ยังทำเป็นลวดลายและรูปพญานาคและเชื่อกันว่าพญานาคนั้นจะถูกส่งไปบนท้องฟ้าเพื่อปล่อยฝนลงมาในสมัยพระพุทธเจ้ามีพญานาคตนหนึ่งนั่งฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วได้เกิดศรัทธาจึงแปลงกายเป็นมนุษย์ขอบวชเป็นพระภิกษุแต่อยู่ต่อมาวันหนึ่งเข้านอนในตอนกลางวันหลังจากหลับแล้วมนต์ได้เสื่อมกลายเป็นงูใหญ่จนพระภิกษุรูปอื่นไปเห็นเข้าต่อมาพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงให้พระภิกษุนาคนั้นสึกออกไปเพราะเป็นสัตว์เดรัจฉานนาคตนนั้นผิดหวังมากจึงขอถวายคำว่านาคไว้ใช้เรียกผู้ที่เข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอนุสรณ์ในความศรัทธาของตนต่อจากนั้นมาพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติไม่ให้สัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นนาคครุฑหรือสัตว์อื่นๆบวชอีกเป็นอันขาดเพราะก่อนที่อุปัชฌาย์จะอุปสมบทให้แก่ผู้ขอบวชจะต้องถามอันตรายิกธรรมหรือข้อขัดข้องที่จะทำให้ผู้นั้นบวชเป็นพระภิกษุไม่ได้รวม8ข้อเสียก่อนในจำนวน8ข้อนั้นมีข้อหนึ่งถามว่าท่านเป็นมนุษย์หรือเปล่าแล้วท่านผู้ชมมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคยังไงบ้างคะลองแชร์กันได้เลยค่ะ